สวัสดีครับ ผมชื่อนายพนวัฒน์ปิติ ปวสสองทับห้านะครับ วันนี้ผมจะมาทำวิดีโอเกี่ยวกับการติดตั้ง windows Xp Professional Pack สาม นะครับ ก่อนการติดตั้งทุกครั้ง เราควรทำการเซฟงานสำคัญไว้ก่อนนะครับ จากนั้นใส่แผ่น windows Xp นะครับ ทำการรีเซ็ตเครื่องครับ ให้กด dot ก่อนนะครับ กดรัวๆไปเลยครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ ผมกด เอฟ สอง นะครับ ก็เข้าหน้าต่าง CMOS ครับ เพื่อทำการตั้งค่าไปที่ Boot เลือก ซี ดี ROM Drive นะครับ จากนั้นกด เอฟ สิบ แล้วก็โอเคนะครับ เพื่อทำการเซฟนะครับ จากนั้นเครื่องของเราก็จะบูตขึ้นมาเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ต่อด้วยเรากดอะไรก็ได้หนึ่งตัวนะครับ ก็จะขึ้นข้อความแบบนี้ขึ้นมานะครับ ครับ ก็ถึงหน้า Windows Setup นะครับ ตรงนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ รอจนกว่าเครื่องจะตรวจสอบอุปกรณ์และข้อมูลนะครับ รอสักพักครับ ครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ให้กด Enter ครับ ครับ ตรงนี้เป็นหน้าลิขสิทธิ์ของ windows Xp นะครับ ว่าคุณจะยอมรับหรือไม่นะครับ แต่ผมจะกด เอฟ แปด นะครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นการแบ่ง partition นะครับ สำหรับเครื่องใหม่ๆเลยนะครับ ตรงนี้ให้กด C นะครับ Create Partition นะครับ เพื่อทำการแบ่งไดรฟ์นะครับ หารครึ่งเลยก็ได้ครับ ตรงนี้ผมก็ใส่ ห้าหมื่น ไปนะครับ แล้วก็กด Enter นะครับ ก็จะขึ้น ไดรฟ์ C New ใหม่มานะครับ มานะครับ ก็จะขึ้น Partition New นะครับ เราจะทำการตั้ง Partition ที่สองนะครับ ก็คือ ไดรฟ์ C แล้วก็กด C นะครับ Create Partition แล้วก็กด Enter ไปนะครับ ครับ เราก็ได้ ไดรฟ์ C กับ ไดรฟ์ D มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เลือกไดรฟ์ที่จะติดตั้งนะครับ ผมเลือกไดรฟ์ C นะครับ กด Enter ครับ Install ครับ ครับ จริงๆแล้วก็เลือกอันไหนก็ได้นะครับ แต่ผมจะเลือก เอ็น ที เอฟ เอส นะครับ ครับ รอจนกว่ามันจะ Set up เสร็จนะครับ ครับก็ restart เครื่องหนึ่งทีนะครับ คอมมันจะ restart เครื่องเองนะครับ จากนั้นรอประมาณ สามสิบแปด มิลนะครับ แต่ตรงนี้มันเหลือ สิบ นะครับ รอไปเรื่อยๆครับ จนกว่ามันจะขึ้นหน้าต่างขึ้นมานะครับ ครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะ add ภาษาเลยก็ได้นะครับ แต่ผมจะไม่ add นะครับ ผมจะไป add ตอนขึ้นหน้า Windows ครับ ตรงนี้ก็ตั้งชื่อแล้วครับ ผมก็ตั้งเป็น Palm สองศูนย์หนึ่งสอง ตรงนี้ก็ใส่ key product ไปนะครับ ถ้าใส่เสร็จแล้วก็กด next ครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ก็กด next ไปครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ เลือก จี เอ็ม ที ครับ บวกเจ็ด Bangkok นะครับ ก็กด next ครับ รอไปเรื่อยๆครับ ครับ ตรงนี้จะเลือกเป็นคัสตอมหรือว่าข้างบนก็ได้นะครับ แต่ผมก็เลือกแบบนี้ครับ อ่า restart เครื่องอีกแล้วนะครับ รอสักครู่ครับ อ่า เราก็ได้ Windows ใหม่มาแล้วนะครับ อ่ะ ก็เสร็จแล้วนะครับ ลง Windows แป๊บเดียวครับ แต่ที่จริงแล้วลงประมาณค่อนข้างจะนานนะครับ ประมาณ สาม ชั่วโมงอย่างต่ำครับ ตอนนี้เราก็มาที่ Control Panel นะครับ อ้อ โปรแกรม Control Panel นะครับ เพื่อทำการ add ภาษานะครับ ไปที่ Date Time นะครับ Language ครับ ไปที่ Language อีกทีหนึ่งนะครับ Language Option นะครับ ตรงที่เป็นรูปโลกนะครับ แอดภาษาไทยเข้าไปนะครับ แอดภาษาไทยเข้าไปนะครับ ครับตรงนี้ก็ปิดไปเลย ตรงนี้เครื่องใหม่ๆก็ยังไม่ได้ติ๊กนะครับ แต่ของผมมันติ๊กแล้วนะครับ ก็กดติ๊กถูกไปเลยนะครับ จากนั้นก็กด Apply แล้วก็โอเคนะครับ เพื่อทำการ add ภาษาไทยเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเครื่องมันจะให้ Restart หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ Boot Windows ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็เข้าไปที่เดิมนะครับ Control Panel แล้วก็ Language นะครับ Default นะครับ ไปที่ Key Setting นะครับ Key Setting นะครับ แล้วก็ Change Key นะครับ กด กดตรงนี้ครับ ครับ แล้วก็โอเคไป แล้วก็ Apply โอเคครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้ให้ตั้งภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ เพื่อทำตอนที่ตรงนี้นะครับ ครับ แล้วก็กดตัวหนอนดูครับ ว่าเปลี่ยนได้หรือไม่ครับ ครับ ก็จบการ ติดตั้ง Windows เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ